น้องปุ๊กเป็นภาพมาหาเห็ดระโงกนะครับ แต่ว่า <laughs> มีแต่เห็ดเพาะครับตอนนี้ คุณน่ะ คุณน่ะจะเห็ดเพาะอะไรตอนนี้ เอาเป็นว่าเห็นยังกันคงสิเอาแล้วครับขั้นไหนมันกินได้หรือมันสามารถ เอาไป
นั่นดิ
นี่ได้ เห็ดอ่อนพอดีนะครับ อันแก่หลายมันก็ยำบ่แซ่บ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวไปรอเนาะเดี๋ยวจะได้กินบ่ สวัสดีครับเจอกันตอนเช้านะครับเนาะผมดำซวดลวด ณ โขงเจียมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สำนักสงฆ์ถ้ำพญาวานรนะครับมื้อนี้ ว่าหลังจากมื้อนี้นัดทีมงานไว้ครับทีมงานที่เคยไปเหมือนกันเนาะเพิ่นว่าจะพามาหาเห็ดช่วงนี้เป็น หน้าฝนแล้วเห็ดก็ออกหลาย ทางแม่น้ำปลาขึ้นหลายนะครับเดี๋ยว ผมมื้อนี้จะพามาเก็บบรรยากาศเก็บเห็ดกันตอนเช้านะครับมื้อนี้ก็ มาเช้าเนาะโอ้ตื่นกันมาสายว่าซั่นแต่ว่าระหว่างทางนะครับ รถจอดคนหาเห็ดนี่เต็มเลย ทั้งจอดทั้งขายมันเนี่ยโอ้ไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่าไปดูเขาหมู่เขาหากันเอาบรรยากาศหาเห็ดนะครับเนาะไป นี่ครับนี่ก็รถมาหาเห็ดนะครับ เดี๋ยวจะลงไปด้านล่างนะครับ ขี่ลงไป นี่ครับมาเจอแล้วรถทีมงานแต่ว่า ตัวเจ้าของรถเนาะ มันคงสิย่างเข้าไปก่อนแล้วเข้าไปข้างในแล้ว ผมขี่กับโทรนัดกันแล้วว่า ขี่เข้าไปอีกข้ามห้วยว่าซั่น ผมลืมบอกไปว่าเมื่อเช้าผมขี่มอมอขับมอเตอร์ไซค์มาเนาะ โอ้ผมบรรยากาศช่วงเช้า มันฟินขนาดเลยครับมีหมอกบางๆแดดออกนี่แต่แสดงว่าแดดตอนเช้าส่องตา โอ้ยเนาะขับมอเตอร์ไซค์มานี่นะครับช่วงนี้คือหน้าฝนเนาะ น้ำป่าน้ำห้วย หยังมันก็สิ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่เจอทีมงาน ทีมงานว่าให้ขับรถเข้าไปอีกข้ามห้วยข้างหลังเข้าไป เนาะเดี๋ยวสิขับไปข้างในกันไปเดี๋ยวไปข้างในต่อเนาะ ทีมงานก่อน เดี๋ยวสิมื้อนี้พลาดบ่ได้มื้อนี้ช่วงเฮ็ดแต่ว่าสิได้เฮ็ดหยังมากินมื้อนี้ เดี๋ยวให้ไปตามเบิ่งเนาะ เฮ้ย เมื่อนี้ครับท่านผู้ชม <laughs> เขามาหาเราหากันได้วันนี้หาในป่าใจวันนี้ตรงนี้แหละ ฮ้องใส่กันแล้วบัดนี้ ได้ยินแล้วได้ยินแล้วเดี๋ยวเข้าไป นี่ครับ คนน่ะ จักอยู่ไสได้ยินแต่เสียงบัดนี้ ตอนนี้ก็หน้าฝนนะครับความอุดมสมบูรณ์มาอีก เห็ด หน่อไม้ก็ยังพอมีหาได้อยู่แต่ในช่วงนี้จะเป็นช่วงเห็ดหลายกว่าเห็ดหลายชนิดนะครับเห็ดเพาะเห็ดระโงกเห็ดปวกเห็ดหยังเขา เปิดเฟซมานี่มีแต่คน หาเห็ดเห็ดเต็มหน้าเฟซผมอยู่ ผมก็เลยอยากมาหาเบิ่งตอนเช้าๆแต่ว่าเคยมาแหละกับทีมงานเก่าครับกับทีมงานนี่ครับมาในคราวก่อนเนาะ แต่ว่า เอ่องวดนี้จะมาหาใหม่ตอนเช้าๆ เพราะตอนเฮามาเฮามาสายแต่ว่า ก็เลยได้พอได้กินเนาะแต่มื้อนี้เราสิมาเบิ่งว่าเพิ่นได้หลายปานใด ไปเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่น ตอนนี้เฮาก็ เข้ามาแล้วครับ จะขึ้นไปตามเสียง ทีมงานนะครับตะโกนใส่กัน ปุ๊ก อยู่ไส อ๋อโอเคโอเคเอาเมื่อกี้ผมข้ามห้วยมา รถ เกือบล่ม ล้อมันปัด <laughs> เดี๋ยวสิขึ้นไปตามนี้นะครับ ไป เอาไปผจญภัยหาเห็ดกันดีกว่าครับท่านผู้ชม แต่นั้นก็ให้กำลังใจนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป ที่ผมเปลี่ยนชื่อเพจเปลี่ยนชื่อเอ่อช่องนะครับจากที่เคยใส่ โขงเจียมสุดลวด แฮชแท็กข่อยผู้เดียว ดำเนินการดำสุดลวดตอนนี้ก็สิเปลี่ยนเป็น ดำสุดลวดณโขงเจียมนะครับ อย่า ย่านย่านแบบว่า สับสนกัน อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน อ๋อเจอแล้วครับเจอแล้ว
ยาฮู
เจอผู้เพิ่นสิพาเฮาหาของกินของอยากครับ หาเห็ดแน่เห็นบ่ล่ะ
นี่แต่เฮ็ด
เออ
นี่แต่เฮ็ดเพาะมันที่
คนครับมีลูกน้องมาทำอย่างดี ไม่เห็ดพอบ่ เห็ดพอก็เอาได้หลายบ่ล่ะ
ล่างนี่นะกำเด็กกำ
อืม มีบริการมานำครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ ผมมีทายมันยางวนผมอยู่นี่ เอา นะครับโอ้กาชมผลงานก่อนไปบอกมาก่อนเนาะ โอ้สรุปว่าได้เฮ็ดพอนะครับมาก่อนนี่ได้เฮ็ดพอสำนี้ครับที่เหลือเป็นโทรศัพท์ครับ <laughs> แต่พอแกงวะเนาะนี่เนาะ
เนี่ย
อืมเนาะ
ได้บ่ได้เที่ยวเลยนี่
นี่ครับชีวิตคนบ้านโคกครับ
มัน
น้องปุ๊กอาจจะเคยเห็นแล้วล่ะครับผมเก็บเห็ดน้ำเพิ่นทีนึงแล้วลูกผู้ใหญ่บ้านนะครับเนาะ
โอ้
อ่า เพราะมืออาชีพ
เมื่อ
ขวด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 
เจ็บหลาย
สิบ่แม่นบ่
มันคือว่าขวดที่พอ
แล้วอาจสิมีถ้ำแถวนี้เนาะหนูก็ได้
มันห้อยนี่ห้อยหนู
ผมบ่ได้ผมเป็นสุภาพบุรุษครับ เพราะว่าผมบ่สิหาเห็ดนำเพิ่น <laughs> เลยให้น้องเพิ่นหาเห็ดอย่างเดียว <laughs> เอาหาหาหามื้อนี้หาได้หลายสิเฮ็ดหยังให้กินนี่มีหยังให้กินอยู่บ่สลวดนะครับ <laughs> ถามหากินก่อน
แกงเห็ดเออแกงหน่อไม้
<laughs> แน่ได้กินหน่อไม้เด้อครับมื้อนี้
มาเฮ็ดก็สิได้กินแกงหน่อไม้
<laughs> บ่เป็นหยังผสมกันไปก็ได้นะครับเนาะ ลูกน้องเพิ่นมาอารักขาอยู่นะครับพุ่นน่ะ
ไปย่างเฮาเด็กๆ
พุ่นน่ะ พุ่นนี่ครับว่าเป็นบรรยากาศธรรมชาติระหว่างหาเห็ดนะครับ โอ้นี่เป็นถ้ำนะครับนี่ถ้ำพ่อแบบว่าพักหลบฝนได้นะครับ ขณะนี้ ผมอยู่ในพื้นที่ป่าอเมซอน อืม ธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับ
นี่รักที่เก็บมือโบแล้ว มาให้เยอะบ่
เสียไปไสพุ่นเนี่ยเล่นน้ำอยู่พุ่นนะ
บ่
โอ้ยแห่งมวลเพิ่นพุ่นนะ <laughs> พุ่นนะครับ ลูกน้องลงเล่นน้ำเสยเลยครับลูกน้องเพิ่นครับ มักน้ำว่าซั่น พุ่นนะโอ้ยสบายใจเฉิบเลย <laughs> เพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นมาสองคนนะครับ แต่ว่าเพิ่นแยกกันไปหา อีกคนละมุมเดี๋ยวหาหม้องเดียวกันมัน สิย่างตำกันนะครับก็เลยต้องแยกกันไปหา ผมก็เลยต้องมากับน้องปุก ครับ
ทางข้าม้ามาเล่นป่าคือ
นี่
มันออกกำลังกายมันอ้วนนี่บ่
รวยนะครับหาเห็ดบ่ได้แล้วสิบอกว่าไปหาย่างปลาเล่น <laughs> นะครับ นะ นี่นะครับวิถีชีวิตของ ชาวบ้านในท้องที่หรือว่า ผู้เพิ่นมีเวลาจากงานหลักเพิ่นก็สิหากิน จากธรรมชาติจังซี่ครับตรงไหนมีตรงไหนอันเพิ่นก็สิเข้ามา หาเพราะว่า อย่างที่ผมบอกคุยไปบอกไปในช่วงแรกว่า ระหว่างผมเดินทางมาเนาะ รถจอดเต็มเลยครับรถจอดรถกระบะจอดมาหาเห็ดแล้วก็ นี่แค่รถนะครับ คนขึ้นหลังรถนั่น สิบกว่าคนแต่ละคัน โอ้เลยว่ะ
เออผู้นั้นมาเล่นป่าพุ่นน่ะ
นะครับ
มาเด้อมึงสองตัวแล้วสองลิงลิงมาโกกกันเด้อ
ได้ยินเสียงน้ำบ่ครับท่านผู้ชมครับมีน้ำตกบ่หรือลำธาร
น้ำห้วย
น้ำห้วยน้ำห้วยมันไหลมาครับ รู้สึกว่าสิน้ำไหลแล้วเพราะว่ามันหน้าฝนแล้ว
หน่อยก็ได้
เห็ดเพาะเอา พออย่างหน่อยก็จะเห็ดเพาะไปแกงใส่หน่อไม้นะครับ คุณนะ
โอ้ย ดีเลย
ตอนนี้เขาเอิ้น ผู้ยังไง
คือคนไง
ขณะนี้ ผมกำลังอยู่ที่พื้นที่ ภูซันใหญ่นะครับ เป็นพื้นที่อาณาจักรที่มีเห็ด แมนบ่นะ <laughs> หาเห็ดเพาะเพิ่นครับเคลียร์อย่างเดียวว่าซั่น
ดี
เคลียร์นั่นใส่ล่ะ นี่นะครับ เขาเอิ้นเห็ดเพาะเนาะ
ห้องเมีย ว้าว
สองเม็ด
คือสิได้แต่เฮ็ดเพาะนี่ละ
เอาได้เห็ดเพาะกันเอาแต่เห็ดเพาะซั่น ซั่นตัวเนาะไปมาบอกมาบ่ถึงหม่อง <laughs>
มันคูทิ้งเบิด
เอา ตอนนี้ก็อยู่เทิงภูนะครับเทิงภูคือภูเขานี่แหละ แนวลงไปเมื่อกี้ผมอย่างที่ผมให้เบิ่งเมื่อกี้เนาะ เขาอยู่ที่สูง เอ่อบรรยากาศช่วงนี้ก็ถือโอเคนะครับแต่ว่าก็มีความอบอ้าวนิดนึงหลังจากฝนตกแต่ว่าดินเพิ่นชื้นเป็นหยังนะครับเพราะว่าฝนมันตกเนาะ นะ ตอนนี้ก็มาเจอทีมงานอีกคนหนึ่งนอกจากน้องปุกแล้วก็เจอทีมงานอีกคนหนึ่งนะครับ เพิ่นก็เดินอยู่ทางพุ่นเนาะ เห็นมั้ยเนาะ นะครับไป จากมันมาหาเห็ดหรือพาหมามาย่างเลยก็ไม่ มันมาเลย <laughs> ของโตนะ เอา ไปหาให้เหลือเนาะ
อยู่เด้
ได้หลายเลยครับเมื่อกี้นี่ อันวิธีหาเห็ดเพาะเนี่ยเฮ็ดจังไดวะ
ฮะ นี่ละเฮ็ดเพาะ
เคลียร์เอาว่าซั่นต้องเคลียร์เอาเลยวะ
อืม
โอ้นะครับ
เกี่ยเอาเลย
ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกแล้วครับ มันเข้าหน้าฝนเต็มโตแล้วเข้ามานานแล้วก็ คงอุดมสมบูรณ์ก็มานะครับเนาะเห็ดก็หลายชนิดหน่อไม้ก็ยังมีเนาะ นี่นะครับ ถ้าผู้ใดว่างเว้นก็คือได้ มาหากินจังซี่ครับแต่คนบ้านป่าบ้านโคกเนาะ
ดีดี
เอาชี้จุดชี้จุดนี่ครับหนึ่งนี่ดิ โอ้ชำนาญดีเลยครับคุณนะ
ชำนาญค่ะ
<laughs> เบิดแล้ววะนี่
ดี
เอานี่ โอ้ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เอาลูกน้องมาเคลียร์ซอยวะนี่
มันพูดเดียว
เคลียร์แล้วไม่ได้กินนอก มุนหมดแล้วเนี่ย
ดี
นี่ครับนี่ อีกจุดหนึ่ง นี่ครับ เนาะ นี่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 โอ้ย เอาหน่วยบักใหญ่พุ่นนะ
พี่ดี
ที่หน่วยใหญ่คักแน่แท้พุ่นนะ
พี่ดี พูดน่ะ
โอ้ คนทั้งหลายเลย
เฮ็ดลงโหบ่ได้
ย่างก็ต้องเอาย่างตัวเนาะเฮ้ยสัน นี่ครับ คือจริงๆแล้วน้องปุ๊กเป็นภาพมาหาเห็ดละโงกครับแต่ว่า ไม่ได้เห็ดเพาะครับตอนนี้ พุ่นนะ พุ่นนะจะเห็ดเพาะอะไรตอนนี้ เอาเป็นว่าเห็นยังก็คงสิเอาแล้วครับขั้นไหนมันกินได้หรือมันสามารถ เอาไป
นั่นดิ
นี่ได้
อุ้ยหลายอยู่ตัวนี่
พุ่นนะมองเดียวมองจุ่มเดียวครับ พุ่นนะขาวๆพุ่นนะ อืม โอ้ยมาทีแรกว่าเพิ่นได้บ่หลายเนาะครับเนาะเอาไปมาเพิ่นน่ะเพิ่นยกง่ายหนึ่งพุ่นน่ะ สิเต็มล่ะสิหลายล่ะ โอ้ยพอแกงหม้อหนึ่งเพิ่นเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยท่านผู้ชมครับ ไปไหน ใส่หน่อไม้เข้าไปบัดนี้แห้งคักเลยบัดนี้ เบิ่งเบิ่งให้เพิ่นหาต่อกัน โอ้บ่แม่น หาเห็ดอีก <laughs> หาต่อได้ตอนตอดอีก แต่ปานนั้นมีแต่ไม้ดีดหน้าดีดหลังอยู่ เอา นี่ครับก็ ตอนนี้เราก็อยู่เทิง บนภูนะครับอยู่เทิงภูเขา นะ ก็สิบ่เห็นหยังหรอกเพราะ
ได้อยู่บ่น้อย
ต้นไม้มันทึบ
บ่มีจักนอเลย
ได้ยินเสียงน้ำไหล
เดี๋ยวสิพาลงไปห้วยนี่มันมีอยู่
เนี่ย
บ้านยายอีกบุญ
เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างนะครับทางหลุมเนาะลงไปทางหลุมนะ โอ้คือสิสั้นเติบเสียแล้ว
มาเด็กๆมาพี่
เอิ้นเอาเอิ้นเอา
กาเสียง
เอิ้นเอา
มามาเร็วๆจุน
อืม หัวทางลงทางขึ้นบ่คือกันเนาะไปเนาะ
ลงที่ล่ะ
<laughs> เดี๋ยวสิลงนี่ละ ขึ้นมาทางขึ้นดีๆนะครับแต่ว่าตอนลง <laughs> ต้องปีนลงเอา เอาบ่แตกต่างกันขาขึ้นกับขาลงเนาะ ไป ลง เฮ็ดคัก <laughs> นี่นี่ เฮ็ดคักเฮ็ดไปทั่วพาลงหน้าผาโอ้ยเนาะ อันจับบ่ดีนี่ตกเลยนี่ โอ้ยเนาะคนเนาะ โอ้ครับท่านผู้ชมครับผมละมักต้นไม้ตัวนี้ไหม ผมจำชื่อบ่ได้ว่าต้นหยัง บางลักษณะที่ครับผ่านมาสิให้เป็นหมองนั่งย่างดีเลย นะ เดี๋ยวเดี๋ยวหมองนี้มันเป็นอย่างที่เตะตาผมมากเลย ถูกแบบว่า มันบอกว่าถือแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นอย่างที่สร้างมา ได้ ลงโตมากเลย มีต้นไม้ไว้ให้เฮานั่งคันมาพักพิงเนาะ แล้วเบิ่ง เบิ่งก้อนหินก้อนนี้ตั้งเป็นหน้าผาเลยครับนี่ นี่ครับ เห็นไหมครับ แน่นอนนี่เลย แต่ว่ามันเป็นทางลงจากภูเขานะครับสิต้องลงมามันก็เลยเป็นลักษณะนี้ เอาลงมาได้แล้วบ่เอาลูกน้องลงมาได้แล้วบ่ <laughs> นี่ล่ะมันหมานักล่ามันก็หมาอันนี้เนาะ เพิ่น เพิ่นก็ไปคุ้มลูกน้องเพิ่นนะครับมันบ่กล้าลงหน้าผาเนาะ ไอ้มันพันหยังก่อนนี่ ฮะ มันพันหยังก่อนนี่ พันผสมโอ้ยเนาะ อันหมาอีสานน้ำบานน่าสิกล้าแล่นลงกันนะปานนี้
ไป
ครับยากแต่กับลูกน้องเพิ่นนี่ครับ ทีแรกก็ว่าจะมาเป็นบอดี้การ์ดเอาไปมา แต่เจ้าของเป็นบอดี้การ์ด <laughs> พุ่นน่ะ บ่กล้าลงหน้าผาสั้นครับนะ นะเอา คน เอา
คุณน่ะ
เอาพอได้ลงมาแล้วก็แล่นเลยว่ะนี่
คุณน่ะ โว้ย
แล่นไปก่อนอีกล่ะ ฝนตกเนาะ น้ำทั้งภูทั้งผามันก็สิไหลลงมา ที่ต่ำพื้นที่ต่ำนะครับ แต่สิมีลำธาร นี่แหละเขาเอิ้นน้ำห้วย เราก็จะเดินเลาะป่าอเมซอนไปเรื่อย <laughs> ตอนนี้ผมก็ลงมาจาก ภูเขาแล้วนะครับ ลงมาตอนนี้ก็ลงมาใกล้ๆกับห้วยหนองเพิ่นว่า ตอนนั้นก็อยู่ในเหมือนเหมือนอยู่ในป่าทึบนะครับ ผมก็เลยว่ามันบรรยากาศน่า เก็บไปฝากท่านผู้ชมนะครับ ข้างบนนี่จะเป็นหินชันลงมานะครับต้องไต่ปีนลงมาเอาเนาะ แล้วลงมาข้างล่างนี่จะเป็นป่าทึบเป็นเตยป่าแล้วก็มีห้วยนะครับ ห้วยนี่คือว่ามันมาเฉพาะ หน้าฝนนี่ครับหน้าฝนขนาดมีก็สิไหลมาหลากลงมานะครับ ถือว่ามาเก็บเห็ดกับเก็บบรรยากาศในธรรมชาติไปฝากเนาะ นี่ครับ เพื่อผู้ใดเขาปงเขาป่ามามาท่องมาเที่ยวก็สิได้บรรยากาศธรรมชาติไปนำ นะครับ เป็นป่าเมื่อกี้ทั้งยาวมา มันก็จะ ป่ารกๆเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราไป เดินทางกันต่อ เห็นมั้ยเนาะครับท่านผู้ชมครับ กล้วยไม้ครับโอ้ยความอุดมสมบูรณ์เนาะ อยากได้เด้แต่บ่หรอกของป่าให้เพิ่นเกิดตามธรรมชาติแล้วครับ แต่มีของเพิ่นนี่ นี่ดอกสีขาว แต่ว่ามีใบต้นบกเพิ่นบังนะครับก็เลยแนมบ่เห็นทั้งช่อเพิ่น เห็นบ่เนาะ ไปเฮาเดินทางต่อบัดนี้ ไอ้กลับเลยบ่เรื่องไหนนี่ อ่าเพิ่นสิพากลับแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเพิ่นสิพากลับแล้วนะครับพ่อสำหรับเก็บเก็บเห็ดมื้อนี้ เดี๋ยวจะเป็นผลงานในตะกร้านะครับว่าเพิ่นได้หลายปานใด ตอนนี้เป็นการเสร็จสิ้นนะครับการเก็บเห็ด ครบนะครับเดี๋ยวจะไป สำรวจกับเขาวิบาลเพิ่นก่อนเพิ่นว่าเชิญไปกินข้าวว่าซั่น ผมก็คงสิต้องไปแต่ตอนนี้ แยกจากน้องปุ๊ก ย่างมาเพื่อเอามอไซค์นะครับ จอดไว้ทางหมดละ ติดตามให้กำลังใจเพจ ดำสุดลวดหน้าโขงเจียมนะครับ จากไหนบอดีบ่ยังก็คอมเมนต์ได้ตีกันได้นะครับ นั่งภาษาครับเย็นนี่ต่างหากโอ้เบิ้งเบิ้ง น้ำใสนะครับ แต่ว่าเย็นน้ำนี่ไหลมาจากภูเขานะครับไหลมาจากข้างบนพุ่นนะ เวลาฝนตกที่ผมบอกแหละฝนตกมันก็สิ ไหลจากที่สูงมาที่ต่ำเนาะ ไป ก็เอาเป็นว่าตอนนี้เขาก็จะออกไปนะครับ ไปเจอกันที่บ้านน้องเพื่อนไป
ขึ้นรถขึ้นรถเร็ว
นี่นะครับ แต่พอแกงหนึ่งอยู่สัน <laughs> นี่นะครับ ผลงานครับเห็ดเพาะ สาวที่เส้นรถก็มีป่ะ
ขึ้นมาขึ้นเร็วๆขึ้นรถ
โอ้เป็นครับอันนี้เห็ดยังครับเนี่ย
ขึ้นรถ เฮ็ดหลังงู
โอ้เห็ดละโงกโอ้แมนแมนเห็ดละโงกเหลืองนะครับ มีเหลืองมี
โอ้ย
ขาวแล้วก็ไอ้เป็นบ้านก็เห็ดละโงกเนาะ ก็ตอนนี้ก็มาถึงบ้านน้องปุ๊กกี้แล้วนะครับ ที่เราเคยมาในคราวก่อนแต่โดนพูดแต่ปีก่อน ปีก่อนเรามาเก็บเห็ดละโงกเหมือนกัน แต่ว่าเพิ่นก็สิพาไปเก็บเห็ดละโงกแล้วจะเปลี่ยนสถานที่เนาะแต่ว่าเห็ดละโงกก็บ่ค่อยมีเพิ่นเลยได้เก็บแต่เห็ดเพาะมา มื้อนี้ เอ่อ พ่อกับแม่ของน้องปุ๊กคือผู้ใหญ่บ้าน เออเพิ่นบ่อยู่ตอนนี้มีแต่แม่อ้อยอยู่เนาะครับเนาะ เพิ่นย่างไปไสบุนี่เพิ่น คงจะไปหาหยังสักอย่างแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวให้เรากินอีกคือเก่า แต่ว่าข้าวก่อนเพิ่นก็แซ่บนะครับเพิ่นก็แกง เห็ดหรือแกงหยังผมจำบ่ได้นานละแต่มื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดแกงหน่อไม้ให้กินอีกเพิ่นว่าน้องปุ๊กว่านะ <laughs> เดี๋ยวเราถ่ากินถ่าเบิ่งเอาว่ากินหยังกันเนาะ แต่ว่าแซ่บไป
ครับครับ
แล้วพญาประจักษ์ครับแล้วผมก็เคยเจอเพิ่นข้าวก่อนแล้วเนาะไปไสมานี่
ไปหาเห็ด
ได้อยู่บ่
ได้น้อยหนึ่ง
<laughs> น้อยหนึงใส่ เมื่อกี้ไม่ได้คู่เปล่า
นี่
โอ้ยโอ้ยเนาะ โอ้ยเพิ่นนะครับ
ได้น้อยหนึ่งนี่
นั่น เพิ่นน่ะ
ไปบอกว่าแต่ตั้งใจไปหาได้นี่
สิไปก็บ่บอกเนาะไปไปทางอื่นนำเนาะโอ้ยเนาะเอ้า บ่เป็นหยังซั่นต่อไปถ้าแม่บ้านครับแม่อ้อยเพิ่นสิเฮ็ดหยังให้กินเนาะเดี๋ยวเพิ่นออกมาก่อนถามเพิ่น เอา
เห็ดผลแล้วเนาะ
ครับผม <laughs> เมื่อกี้เราไปเก็บเห็ดกับน้องปุ๊กนะครับว่ามีแต่เห็ดเพาะน้องเพิ่นเก็บได้แต่ว่ากลับมาบ้านแล้วแม่อ้อยก็พอจักพอใหญ่บ้านเพิ่นก็ มีเห็ดละโงกนะครับเพิ่นว่ามีเห็ดละโงกขายแล้วเอาก็ถือว่าเราได้สองอย่างเนาะ ได้ทั้ง เห็ดเพาะกับเห็ดละโงกนี่ สิสอบถามมันก่อนว่ามื้อนี้สิเฮ็ดหยังเนาะเดี๋ยวรอรอเพิ่นก่อน มาถามแม่อ้อยแม่อ้อยจะเฮ็ดหยังให้กินครับนี่มื้อนี้
ก็ว่าสิแกงเห็ดระโงกเลยล่ะค่ะ
อ๋ออันนี้แม่อ้อยของน้องปุ๊กนะครับน้องปุ๊กกี้ครับ วันนี้เฮ็ดแกงเห็ดละโงกเนาะแกงเห็ดให้เรากินเดี๋ยวไปเบิ่งแม่อ้อยเฮ็ดกับข้าวนะครับเนาะไป
ค่ะค่ะ
ครับผมไป
ค่ะค่ะ พอค่ะ
นี่ครับเพิ่นก็แกงหน่อไม้เสร็จพอนะครับแม่อ้อยเพิ่นกำลังแกงนะครับ
เอาลูกก็ออกน้ำ
<laughs> นี่ครับ
เอานางนี้เสียน้ำ
นี่ เห็นบ่
เห็ด
คนนะครับโอ้
ใส่เห็ดเพาะค่ะ
เห็ดเพาะกับหน่อไม้นะครับคนน่ะ นี่อ่อนบ่ครับเห็ดเพาะอ่อนบ่นี่
แม่นค่ะ
โอ้กำลังแซ่บนะครับนี่เด็ดอ่อนพอดีนะครับ อันแก่หลายมันก็ยำบ่แซ่บ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวไปรอเนาะเดี๋ยวจะได้กินบ่
ค่ะ ค่ะ หน่อไม้ใส่เห็ดเพาะ
อืม
อ่อนๆนะคะเนาะ
เอามาเลยครับผู้ใดอยากก็มากินน้ำกันเด้อ
มาเด้อค่ะเด้อ
เอาไปเดี๋ยวเขาไปนั่งรอข้างนอกนะ นี่นะครับก็แกงมาแล้วสองถ้วยนะครับเดี๋ยวเราจะรอทุกคนก่อนนะครับคอยกินพร้อมกันเนาะ นี่ครับแกงเห็ด เพาะใส่หน่อไม้กับแกงเห็ดละโงกนะครับเนาะนี่ครับเดี๋ยวรอกันก่อน
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับเอา
อ่านี่แกงแกงเห็ดละโงก อืม
ต้นน้ำโกโก้
อืม
อืม ตัวตัวนี้แกง
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเพาะ
หน่อไม้ใส่เห็ดเพาะอืมโอ้
มาเลยครับมาเด้อ
อืมมีแต่อาหารดีๆอาหารอีสานเนาะ
แมนครับนี่แหละคือวัตถุดิบจากบ้านเราจากนี่นะครับความอุดมสมบูรณ์นี่นะครับ วันนี้ขอบคุณแม่อ้อยพ่อจักแล้วก็น้องปุ๊กปิ๊กนะครับหรือปุ๊กกี้เนาะที่ผมเรียกเนาะ ก็เพิ่นพาไปหาเห็ดแล้วก็เพิ่นเตรียมไว้ให้เนาะแล้วเพิ่นมาประกอบอาหารให้กินนะครับยินดีแล้วครับมารอบสองแล้ว <laughs> แต่คนละปี <laughs> เอามากินข้าวครับเดี๋ยวสดข้าวใหญ่สุดด่วนแต่เบิ่งก่อนนี่
เอา
เบิ่ง
นี่หลักก็เท่าไหร่เอาเห็ด
เบิ่งเด้อนี่เด้อ โอ้ยเนี่ยเห็นหมดละ
มามา เห็ดพอเพิ่นเอาใส่ถุงอยู่ก็ลืม
เอา
ไปเอาใส่ถุงสิ
ครับครับ มาเด้อมาเด้อ
เอาเดี๋ยวเต้
นะ
แกงเห็ด
เอาหมอมาใส่
หาเบี้ยย่างมาผูกเด้อ แซ่บก็บ่ม่วง
รถหน่อย
ก็หลังจากกินข้าวแล้วนะครับกินแกงหน่อยแกงเห็ดแล้วเพิ่นก็เลยเอาบักใหม่มาฝากว่าซั่น
ตาเด้
โอ้ยเอาตะกร้ามายกโซ่ด้วยหน่อย
หลังๆยับออกบ้างละ
เพิ่นแล้ว เพิ่นครับ ลำดวนนะครับนี่บ่แม่นลำดวนนักร้องเด้ลำดวนผลไม้ <laughs> บ่แม่นเพลงลำดวนเด้ เอ้า นี่แหละครับที่มาของคนซื้อลำดวนครับ นี่แหละ
เดี๋ยวดำรถ
<laughs> ก็ เป็นว่าตอนนี้กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คงสิ ซิมบักลำดวนเนี่ยเบิ่งเนาะเบิ่งนะ แซ่บอยู่อ่ะ
ยายมาตีโลด กินเลย
หวานๆเปรี้ยวๆ
อืม
กินแล้วก็ปากแหละ
บ่เคยกินสมบัติเจ้า
เคยได้รวมแล้ว
เดิน จอยหันละฝน
ไปจอดของข้า
หลังจากเสร็จภารกิจนะครับหาเห็ดแล้วก็เอามาประกอบแกงหน่อไม้กินที่บ้านแม่อ้อยพอจังนะครับ ก็ได้ของฝาก จากแม่อ้อยคือบักน้ำดวนแล้วก็เห็ดละโงกนะครับ ตอนไปเก็บเห็ดเพาะแต่ได้มาเห็ดละโงก ก็จังไดเอ้า
ขอฝากติดตามให้กำลังใจดำ
ฝากติดตาม ใจคนบ้านเฮาเด้อครับเด้อคนบ้านเฮา
ดำ
อ่าดำ
ดำส่วนลวด
สลัว
สวดณโขงเจียมเลยด้วยค่ะ
ณโขงเจียมครับ
ครับขอบคุณครับแล้วขอฝากด้วยนะครับติดตามด้วยนะครับ ระหว่างทางกลับนะครับตอนนี้ หลังจากมาเห็นเราก็ เก็บบรรยากาศรอบริมทางนะครับ คือรถที่จอดอยู่นี่ก็คือรถที่เขามาหาเห็ดกัน ผู้บางคนหาได้แล้วเพิ่นก็เอามาวางขายข้างทาง